ธาตุโลหะ คือคนที่เกิดปีพ.ศ.ที่ลงท้ายด้วยเลข 3 และ 4 เดือนธันวาคม 2563 เหนื่อยมีภาระ ธาตุโลหะอ่อน คือคนที่เกิดปีพ.ศ.ที่ลงท้ายด้วยเลข 3 และต้องเกิดหลังวันตรุษจีน การงานมีให้ทำแต่ต้องแบกรับภาระงานของคนอื่นด้วยทำให้อึดอัดและกดดันเหมือนปิดทองหลังพระแต่ก็ได้แสดงฝีมือตัวเองเต็มที่ การเงินไม่ติดขัดไปได้ มีโชคจากการเสี่ยงโชค สุขภาพดีแต่ต้องระวังเรื่องอากาศเย็นจะทำให้ป่วยได้ ครอบครัวดูห่างๆกัน ต้องหาโอกาสทำกิจกรรมร่วมกัน ไปช่วยคนป่วยโรคผิวหนัง หรือบริจาคช่วยมูลนิธิ จะมีคนมาช่วยเหลือ ธาตุโลหะภาชนะ คือคนที่เกิดปีพ.ศ.ที่ลงท้ายด้วยเลข 4 การงานดีขึ้นมาก แต่ก็ยังเหนื่อยมากอยู่ มีงานเข้ามาให้ทำมากจนท้อ แต่ก็สามารถผ่านไปได้ การเงินเข้ามาจนทำให้รู้สึกดี มีโชคใหญ่รออยู่ สุขภาพต้องระวังเรื่องอากาศเปลี่ยนอาจจะทำให้เจ็บป่วย ครอบครัวอาจมีการเข้าใจผิดกันได้ พูดคุยกันอย่างเปิดใจ บริจาคช่วยคนป่วยพิการจะดี จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือและสนับสนุนให้การงานดีขึ้น